วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองอินเดียเนปรลเอส่ะพอดีเราจะไปดาวชาวสักหน่อยไปชัมทุละบ้านนอกเข้ากรุงค่ะคุณจิมก็ขับรถค่ะตอนนี้ขับอยู่ที่อเมริกาครับถามคุณจิมหน่อยว่าขับที่เมืองไทยกับที่อเมริกาสนุกยังไงขับที่เมืองไทยสนุกกว่า <laughs> ทำไมอ่ะ น่ากลัวกว่าน่ากลัวกว่าที่นี่ขับเหมือนกับจะหลับใช่ไหมอ่กลัวนักกลัวหลับกลัวหลับที่นี่ขับแล้วกลัวหลับพี่น้องหลับไม่ได้เลยพี่น้องหลับไม่ได้เลยบ้านอยู่ใกล้ดาวเทาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ กำลังจะขับรถเข้าไปในเมืองค่ะนี่คือดาวชาวอินเดียเนรเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เมืองใหญ่เมืงองก็กำลังดีขับรถก็ไม่ลำบากแบนเลยไม่มีรถมอตอร์ไ,รครรไซค์ขับรถเข้าในเมืองเลย ตอนนี้คนยังไม่ตอนนี้แค่สิบโมงสิบโมงคนคงทำงานอยู่รถไฟรถพวกน,นี้เป็นรถขนขอ,ของคารโก้เทรนขับรถชมอินเดียในประเทอินเดียน,นะวัดดูดีคอเดดะซื้อโคโอวันอเวอร์เน่ มันก็วงเวียนใหญ่ใหญ่ as Indianapolis okay มีมอมีบิ๊กออฟินมีพัตคาลร้านอาหาร เราจะขับไปนี่นะ go uh เซอร์โคสิตี้เราจะมาเนแมนเซอร์โคมาเนแมนก็คือ ari, นอน <laughs> ุสาวารีย์เนาะอนุสาวรีย์โอเคเราจะเชิญตรงนี้ไปหาที่จอดรถ <laughs> นี่แหละคะ่ะอินเดีย,นยเนเปิลสอินเดียนาย จะแคปิตอลของอินเดียนะอินเดียในประเทศเเมืองรองของอินเดียนะไปดูมอน UMENT OF c i r c l e CITY วันนี้ก่อนนี่คือเป็นโ,ปโคโคที่นี่คือเป็นวงเวียนใหญ่วเวียนใหญ่บ้านเนาร,เราวงเวียนใหญ่ไม่มีรถเลยไม่มีรถค่ะไม่เหมือนวงเวียนใหญ่กรุงเทพ No เป็นเทเตอร์นี่ mm hmm. ก็เป็นเชตแบงพวกธนาคารต่างๆการเงินเราจะขับไปหาที่จอดรถ mm hmm. เมืองใหญ่เมืองใหญ่พอว ที่โน้น First Bank ชนบุรีใหญ่ๆนี่มันจะเป็นธนาคารเนาะอือมันใหญ่ๆก็มีธนาคารใช่ Pennsylvania นั่นสิ Google ก็บอกผิดๆถูกๆ เราจะไปหาที่จอดรถค่ะโอวัตกรุง n ่อนเนี่ก็เป็นธนาคารไราจะพากันหลงมาขับรถเล่นตามเมืองใหญ่ๆดู ิบนะรแบงมีกันพวกแบงกทั้งหลายจัมพงใหญ่ธนาคารทั้งนั้นธนาคารร้านอาหาร,าารมีโรงแรมพาลงแล้วจ้าโชคดีมันไม่ใหญ่เหมืนกรุงเทพแย่เลยเนี่ย โรเบ็อยู่ไหนมาลีเนียเราก็ผ่านมาแล้วมั้เลดโรเบ็เขาดทีจะเรกก่อนคราที่เรามาเดินตรงนี้เหมือนกันเรามาจัง <laughs> ขับไปขับมาวันนี้ไปได้เลยนะจีนมันปิดหมดแล้วนะโอ้ยสร้างอะไรจะนอฟ Illinois Street เนี่ยที่นั่นเป็น Hilton right right Hotel ใหญ่โต oh, ที่นี่เราไม่รู้เราไปไหนเหมือนกันว่า p a r k i n ไปหาที่พัก ที่สำคัญมันบอกเราหลงๆเนี่ยเหนดอลล่าสเปเชียลโอ้แมนดิสวรีโลว์มันมีแต่รถคันใหญ่ๆเนาะหาที่จอดยากจังเนะจอดแล้วเข้าไม่ได้ออกไม่ได้อ่ะค่ะเบลดิสวันเนี่ย ขับรถคันใหญ่หาที่จอดยากค่ะไม่ว่าอยู่ที่ไหนขับรถคันใหญ่หาที่จอดยากเนี่ยวนแล้ววนอีกเนี่ยขับไม่เก่นเหมือนคนไทยอินเดียนเปรตค่ะ ท,ที่เราจะมาค่ะค่ะวันนี้เราจะมาพบกับ financial advisor <laughs> ไม่มีเงินแต่ามาพบกับ financial advisor ในเมืองใหญ่ะค่มีเงินเยอะแค่ไหนคุณจิมที่มาพบกับ uh, financial advisor วันนี้มีเงินกี่บาท คุณจิมบอกว่ามีเงินอยู่ห้าเหรียญอยากาอยากมาพบกับ financial advisor ทำให้เหรียญให้เป็นสิบเหรียญมีห้าเหรียญครับอยากจะให้เป็นสิบเหรียญครับ <laughs> หรือสิบบาทอยากจะให้เป็นยี่สิบบาทครับ <laughs> ดูซิว่าเขาจะทำให้ได้ไหมวันนี้ <laughs> <laughs> ต้นอะไรนะที่บ้านเราก็มี oh, see what หาไม่เจอ it had, it had แต่ท,ที่ที่รู้เราก็จะเสียเป็นสิบเหรียญไปแล้ว เพราะเป็นค่าเป็นค่าพาร์คกิ้ง <t od ulate> เป็นเสียไปแล้วสิบเป็นสิบเดียนเพราะว่าเป็นไปจอดรถจอดรถผิดที่เพราะปกติถ้ามาถูกที่มาตรงเนี้ยเขาจะจ่ายให้ <gracias. S 1> เขาจะจ่ายค่าพาักให้แต่ไอ้กูโก้มันพาเราลงไป, <t od ulate> ไปอีกที่หนึง่งสรุปแล้วว่าขาดทุนแล้วครับวันนี้ยังไม่ได้ ยังทำเงินไม่ได้สักบาทเสียไปแล้วเป็นสิบบาทสิบเหรียญค่ะ <laughs> บนนอกเข้ากุงเนาะไม่เป็นไรคะ่ะ experience thirty two or thirty s i วันนี้ไปไหนเนี่ยไปเที่ยวในนิวอังกดีแนปลัสครับ คนตกคับคนตกเป็นอยู่ข้างหลังสวยๆจะเป็นคอสเทาค่ะ จดลด600กว่าบาทก็680าบาทไปเที่ยวเมืองใหญ่ลงอย่หลาครั้งค่ะกลับมาจากโดนัทอร่อยแจ็ตโดนัทอันละประมาณ1 0 2สองสองบาท100กว่าบาทโดนัทอันหนึ่งแต่อร่อยอร่อยมากโดยสิ้ไส้หนาตุด